มาคลอดอะไรตอนเช้าหนูพ่อจะไปทำงาน โอ้ย คลอดกลางวันเลยครับตัวนี้ นี่ครับ ลูกน้อยดุกดิกดุกดิกอยู่ เขาจะเลียตัวลูกนะครับ สักพักก็พอจะเอาขนมาบังลูกไว้นะ นี่เวลาจะสองโมงเช้าแล้วนะ พ่อจะไปทำงานลูกเอ้ย เริ่มเขี่ยลูกไปนู่นนะฮะถ้าเลียออก เท่าที่เห็นก็น่าจะสามตัวแล้วนะฮะ ปกติเขาจะคลอดกลางคืนนะครับ แต่นี่คลอดตอนเช้าเลย ตื่นมาตอนตีห้าเห็นกัดคนนะครับ น่าจะหมดแล้ว อ๋อ มีเบงอยู่ ตัวนี้ผสมกับพ่อชื่อหางเหินนะครับ นิวซีแลนด์ไว้นะครับ ตัวแม่ก็ตัวสวยเลยนะครับ พาไปดูตัวพ่อ นี่ครับตัวพ่อ <laughs> หางเหินตัวตัวใหญ่มากนะครับ โครงสร้างดีครับ พาไปดู ลูกลูกดุกดิกดุกดิกตรงนั้นนะเดี๋ยวซูมให้ดูนะ เมื่อกี้เห็นลูกดุกดิกอยู่ตรงนี้ คลอดออกมาอีกแล้วนะฮะ เขาจะกินรกของตัวเองนะครับ กำหนดคลอดผมกำหนดไว้วันที่สามนะครับ วันนี้เช้าวันที่สี่นะครับ ต่อมาตรงตามเวลาคือสามสิบสองวันนะ คลอดมาอีกแล้วหนึ่งตัวนะครับ มาอีกแล้วหนึ่งตัว เห็นเขาคือก้มๆไปเลียตรงนั้นคือเขา ลูกก็คลอดออกมานะครับ ดุกดิกดุกดิกโอ้โห ดกมากเลยครับ โอ้ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อือหือเราอยู่ก็เจ็ดตัวฮะ โอ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด น่าจะเจ็ดตัวนะครับ อืม เขาเหนื่อยครับเขาออกมากินข้าวอยู่ เจ็ดตัวครับ <laughs> ถ้านับไม่ผิดนะ เดี๋ยวสักพักเขาก็จะ เอาขนนะครับ มาปิดลูกเขาไว้นะครับ ตอนนี้สงสัยเหนื่อยอยู่ มากินข้าว เลือดนะฮะเลือดติดจมูกเลยเขาเลียกิน เขาจะเลียกินรกคราบเลือดเลียทำความสะอาดลูกเขานะครับ อันนี้คือคลอดสดๆเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไม่กวนแม่เขานะเดี๋ยวให้แม่เขามาดูแลลูกต่อนะครับ อืม